ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของ บทที่4นะตอนที่2นะครับนะการทำเหมืองถ่านหิน การทำเหมืองถ่านหินคือการขุดเจาะหรือเปิดหน้าดินลงไปเพื่อจะนำแร่ธาตุที่มนุษย์ต้องการ นะในดินนำมาใช้ โดยทั่วไปแล้วเราแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันคือการทำเหมือง ถ่านหินแบบเหมืองเปิด และการทำเหมืองถ่านหินแบบเหมืองใต้ดิน ซึ่งนะครับทำเหมืองถ่านหินแต่ละอย่างนั้น จะมีข้อจำกัดข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป โดยนะครับยึดถือลักษณะทางธรณีวิทยาของแหล่งแร่ และความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์เป็นหลักในพิจารณา การทำเหมืองในแต่ละแบบนะครับมีรายละเอียดดังนี้ การทำเหมืองถ่านหินแบบเหมืองเปิด นะครับ เรียกว่า Open Pit Mining เป็นการทำเหมืองจากผิวดินลึกลงไปหาชั้นแร่แล้วทำการขุดแร่นั้นขึ้นมา การทำเหมืองแบบเปิดนี้นะครับมีการดำเนินการอยู่3ประเภทด้วยกัน อันแรกคือการเปิดปากหลุม นะครับการทำเหมืองถ่านหินแบบเปิดปากหลุม Open Pit Mining นะจะทำการเปิดหน้าดินเป็นบ่อลึกจนไปถึงชั้นแร่แล้วจึงทำการขุดแร่ออกมาใช้งาน การทำเหมืองประเภทนี้จะแบ่งทำเป็นชั้นๆ ซึ่งอาจจะมีชั้นเดียวหรือหลายชั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับความลึกของชั้นแร่และความสามารถของเครื่องจักรกลที่จะนำมาใช้ทำงาน ลักษณะของเหมืองจะคล้ายกับรูปพีระมิดฐานกลม พุ่งลง ดิน หรือเหมือนกับการขุดบ่อลึกไปเป็นแบบขั้นบันได การทำเหมืองเป็นชั้นนี้ทำให้เกิดความมั่นคงของผนังบ่อเหมือง 2. การทำเหมืองถ่านหินแบบเปิดเฉพาะส่วน หรือแบบเป็นบ่อ Cave Mining หลักใหญ่ของการทำเหมืองแบบนี้คือการลดการขนหน้าดินออกไปทิ้งยังที่ทิ้งดิน ซึ่งอยู่ไกลออกไปแต่จะกองไว้ข้างบ่อเหมือง การเปิดเครื่องจักรกลที่ทำงานดินจะต้องเป็นเครื่องจักรกลที่รวมความสามารถในการขุดและขนไว้นอกบ่อเหมือง ด้วยรถบรรทุกหรือระบบสายพานลำเลียงดิน ลำเลียงเช่น ดินส่วนที่เป็นผิวดินจะต้องขนไปกองไว้นอกบ่อเหมืองเป็นการชั่วคราวเพื่อจะนำกลับมาใช้ ฟื้นสภาพเหมืองในภายหลังนะครับอันนี้คือการเปิดเฉพาะส่วนหรือแบบเป็นบ่อ อันนี้คือนะครับภาพแรกเนี่ยนะครับก็คือการทำเหมืองถ่านหินแบบเปิดปากหลุม นะครับจะขุดลงไปเรื่อยๆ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  นะอันนี้ก็คือแบบเฉพาะส่วนนะครับแบบเฉพาะส่วนลงไปเลย นะครับ อันที่3นะครับการทำเหมืองถ่านหินแบบเปิด เครื่องเจาะนะ Auger Mining นะการทำแบบนี้จะไม่มีเปิดหน้าดิน จะมีเพียงการขุดเจาะเอาถ่านหินมาใช้เท่านั้นโดยส่วนใหญ่ทำการเหมืองแบบนี้จะเป็นการทำงานต่อเนื่องจากการทำเหมือง แบบเปิดแบบบ่อ หรือเหมืองเปิดแบบเปิดหน้าดินเฉพาะส่วนโดยการขุดเจาะเพื่อเอาถ่านหินบริเวณที่เรียกว่ากำแพงถ่านหินนะครับโดยจะใช้เครื่องมือที่มีลักษณะเป็นสว่านเจาะตรงเข้าไปชั้นถ่านหิน ซึ่งตัวสว่านนั้นก็จะนำเอาถ่านหินที่เจาะออกมาในขณะที่ทำการเจาะนะครับนี่คือแบบ Auger Mining ก็คือแบบขุดตามเครื่องเจาะ นะอันนี้ก็คือนะครับนะภาพนะครับการทำเหมืองถ่านหินแบบเครื่องเจาะนะครับเจาะเข้าไป นะครับแล้วก็นำถ่านหินออกมานะครับจะเป็นโพรงอย่างนี้ นะครับ การทำเหมืองอันที่สองนะครับการทำเหมืองแบบเหมืองใต้ดิน นะซึ่งการทำเหมืองถ่านหินโดยทั่วไปถ้ามีทางเลือกที่ดีนะครับ นะก็ไม่ควรที่จะทำแบบเหมืองใต้เพราะเหมืองใต้ดินนั้นจะอันตรายเนื่องจาก ในชั้นของถ่านหินจะมีการสะสมตัวของก๊าซไวต่อการติดไฟเช่นก๊าซมีเทน เมื่อทำการขุดถ่านหินก๊าซดังกล่าวจะถูกระเบิดออกมาสะสมในบริเวณหน้างาน หากเกิดปัญหากับระบบระบายอากาศ การทำเหมืองใต้ดินอาจทำให้เกิดการลุกติดไฟของก๊าซดังกล่าวได้ นะครับและอีกสาเหตุหนึ่งก็คือบริเวณหน้างานของการขุด จะมีการฟุ้งกระจายของ ฝุ่นผงถ่าน ถ้าความหนาแน่นของ ฝุ่นถ่านสะสมตัวถึงจุดที่เหมาะสมกับอุณหภูมิและความดันของอากาศในบริเวณหน้างานจะสามารถทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงได้ นะครับการทำเหมืองถ่านหินใต้ดินแบ่งเป็น2แบบด้วยกัน นะครับอันแรกเขาเรียกว่าการทำเหมืองใต้ดินแบบ ตามความยาวของ แนวเหมืองนะครับของ แนวเหมือง long wells นะครับ mining การทำเหมืองในลักษณะนี้เหมาะสำหรับแหล่งถ่านหินที่มีการวางตัวของสายถ่านหินในแนวค่อนข้างราบ นะครับโดยมีมุมเอียงของสายถ่านหินไม่เกิน30 องศา ช่วยให้สามารถขุดถ่านหินได้ค่อนข้างสะอาดและสามารถ ขุดได้ครอบคลุมเหมืองถ่านหิน75%ตลอดพื้นที่ แนวขุดถ่านหิน นะครับอาจจะกว้างถึง800 ฟุตและยาวถึง 7,000 นะครับมีการใช้ระบบไฮดรอลิกเป็นเสาค้ำยัน นะทำให้มีความปลอดภัยสูงเมื่อเทียบกับ การทำเหมืองถ่านหินโดยวิธีอื่น อันนี้คือการทำ นะเหมืองถ่านหินตามความยาวของ แนว ผนังเหมืองนะครับเหมืองถ่านหินนะครับ นะอันนี้คือ นะถ่านหินนะครับแล้วก็ใช้ให้ไฮดรอลิกค้ำยันไว้แล้วก็เข้าไปเจาะ นะตามแนวยาวไป นะครับ อันนี้คือแบบนะ การทำเหมืองถ่านหินใต้ดินแบบแบ่งเป็นห้องนะ room and pillar อันนี้คือเหมาะสำหรับถ่านหินที่มีการวางตัวของสายถ่านหินในแนวราบที่มีมุมเอียง ของสายถ่านหินไม่เกิน 15 องศา นะครับซึ่งสายถ่านหินจะแบ่งออกเป็นห้องๆ เพื่อขุดถ่านหินออกไปโดยแต่ละห้องอาจกว้าง 20-30 ฟุต เมื่อขุดถ่านหินออกไปแล้วจะเกิดเป็นช่องว่าง นะซึ่งจะถูกใช้เป็นเส้นทางในการลำเลียงถ่านหินออกมาจากเหมือง ส่วนถ่านหินที่ยังคงเหลือไว้จะเป็นเสาค้ำยันอุโมงค์ นะครับซึ่งเสาอาจจะมีความกว้างถึง100 ฟุต นะครอบคลุมหิน แหล่งถ่านหินประมาณ 50-60 แต่ถ้าต้องขุดให้ได้ประมาณเพิ่มขึ้น นะครับสามารถทำการขุดเสาที่ค้ำยันอุโมงค์ในช่วงของการถอนตัว กลับหลังจากขุดจน สุดแหล่งถ่านหินแล้วนะครับอันนี้คือแบบ นำแบ่งเป็นห้องนะครับ อันนี้คือการ ทำถ่านหิน นำแบบแบ่งเป็นห้องนะครับก็คือจะมีเสาค้ำยันไว้นะเพื่อป้องกันการพังถล่มของ นะผนังอุโมงค์ นะครับ ต่อมานะครับมาดูว่าแหล่งถ่านหินในประเทศไทยมีที่ไหนบ้างนะครับอันแรกนะครับ แหล่งถ่านหิน นะลิกไนท์แม่เมาะนะจังหวัดลำปาง นะซึ่งแหล่งนี้นะครับมีอายุประมาณ70ล้านปีมีความยาวประมาณ15กิโลเมตรมีความกว้างประมาณ9กิโลเมตร นะครับหิน นะครับ นะชั้นนี้เนี่ย เราพบว่าเป็นชั้นลิกไนท์หนาประมาณ30เมตร นะ30เมตรความยาวเนี่ยความยาวนี่15กิโลเมตรมีความกว้างอยู่9เมตรนะหนาประมาณ30เมตรนะอันนี้คือแหล่งถ่านหิน นะลิกไนท์ที่แม่เมาะจังหวัดลำปาง นะครับ ซึ่งนะครับ ถ่านหินที่พบนั้นจะเป็นถ่านหินลิกไนท์นะจะมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงดำ มีความแข็งปานกลาง นะครับแล้วก็พบว่ามีกำมะถันขี้เถ้าและความชื้นค่อนข้างสูงให้ความร้อนต่ำ นะเนื่องจากว่ามีสารประกอบคาร์บอเนตอยู่มาก ปัจจุบันนะครับการผลิตถ่านหินลิกไนท์ในแหล่งนี้เนี่ยจะใช้ในการผลิต กระแสไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับ นะเข้าโรงงานที่โรงงานแม่เมาะลำปางแล้วก็โรงงานอื่นๆนะครับแต่ส่วนมากก็ใช้ในการผลิตเข้าโรงไฟฟ้านะครับแม่เมาะจังหวัดลำปาง อันที่2นะครับแหล่งถ่านหินลิกไนต์ บางปูดำจังหวัดกระบี่ นะครับเป็นถ่านหิน นะที่มีปริมาณสำรองประมาณ20ล้านตัน นะครับแต่ถ้ารวมกับแหล่งอื่นในเขตจังหวัดกระบี่จะมีไม่น้อยกว่า100ล้านตัน นะ พวกนี้ก็ใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงในการผลิต ไฟฟ้าให้แก่โรงงานไอน้ำที่จังหวัดกระบี่นะครับก็คือแหล่งถ่านหินลิกไนต์บางปูดำ ต่อไปครับแหล่งที่3แหล่งถ่านหินลิกไนต์บ้านป่าคา ตำบลดงคำจังหวัดลำพูน นะครับจะเป็นแอ่งที่พบเนี่ยนะครับเป็นแอ่งหินดินทรายหินดินดานปนทรายและหินทรายร่วน อยู่ในแอ่งกว้างประมาณ 1-4 กิโลเมตรชั้นลิกไนต์ที่สำคัญประกอบด้วย ชั้นหนาประมาณ 8.7 เมตรปริมาณสำรองมีอยู่ 5 ล้านตัน นะครับแล้วก็ชั้นหนาประมาณ 5.9 เมตรปริมาณสำรองอยู่ที่ 10 ล้านตัน นะครับอันนี้คือถ่านหินที่พบอยู่ที่บ้านป่าคาตำบลดงคำจังหวัดลำพูน อันนี้ก็คือถ่านหินแหล่งที่4ก็คือถ่านหินลิกไนต์สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ นะครับพบในพื้นที่ประมาณ240ตารางกิโลเมตร นะลิกไนต์นี่มีค่าความร้อนสูงประมาณ 5,000 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัม นะครับก็มีคุณสมบัติเหมาะสำหรับที่ใช้เป็นเพลิงสำหรับโรงงานต่างๆเช่น โรงงานอุตสาหกรรมเผาอิฐเครื่องเคลือบดินเผา ขาวนะครับแล้วก็เป็นใช้เชื้อเพลิง นะในโรงงานผลิตพลังงานไอน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็คือ ที่ ถ่านหินลิกไนต์สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มี นะแหล่งถ่านหินเขาละมั่งบ้านอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา นะครับแล้วก็แหล่งถ่านหินหลุมอีเติ้งบ้านแซะอำเภอกุฉินายจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับแต่ก็ยังไม่มีการสำรวจนะครับ อันนี้ในภาคใต้นะครับก็มีอยู่ 6 แหล่งด้วยกันนะครับที่มีการสำรวจ2แหล่งคือภูรา อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังและแหล่งกระชุมกระปานอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้คือ นะครับแผนที่นะครับแผนที่ แร่รวมทั้งถ่านหินในประเทศไทยนะครับก็จะมีแร่ต่างๆนะครับแร่ต่างๆในประเทศไทย นะครับ นะ การสำรวจถ่านหินในประเทศไทยนะครับเรานะพบว่านะครับ มีการสำรวจพบนะครับใน11แหล่ง นะแล้วก็มีการ ประเมิน นะปริมาณทรัพยากรถ่านหินที่ประเมินแล้วมีประมาณ570ล้านเมตริกตัน นะแล้วก็มีการบ่งชี้ นะครับ อีก638ล้านเมตริกตัน นะพบว่าที่แอ่งสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลามีปริมาณทรัพยากรถ่านหินประมาณประเมินแล้วสูงสุดถึง350ล้านเมตริกตัน รองลงมาก็คือแอ่ง เวียง แหงนะครับจังหวัดเชียงใหม่มี39ล้านเมตริกตันแอ่งสินปูน นครศรีธรรมราช49ล้านเมตริกตันแอ่งงาวจังหวัดลำปาง48ล้านเมตริกตันนะครับอันนี้คือการสำรวจโดยกรมทรัพยากรธรณี นะครับ มาดูนะครับโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศไทย ปัจจุบันนะครับโรงไฟฟ้าถ่านหินทั่วประเทศไทยนี้มีอยู่10แห่งด้วยกัน นะครับ9แห่งนั้นเป็นของเอกชนตั้งอยู่ใน4จังหวัดได้แก่ นะจังหวัดระยองนี่6โรง จังหวัดปราจีน2โรงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีก1โรง และที่ลำปางโรงงานแม่เมาะนะ1โรงนี่เป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับอันนี้ก็คือกำลังการผลิตนะครับภาพนี้นี่เป็นภาพ นะกำลังการผลิตถ่านหินของ นะครับโรงไฟฟ้าถ่านหินทั้ง10โรงนะครับเอามาให้ดู นะบริษัท นะ BLCP Power นะครับมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 1,434 เมกะวัตต์ นะอยู่ที่จังหวัดระยอง นะครับ นะบริษัท Eco One จำกัดนะครับมีกำลังการผลิตอยู่ที่600 เมกะวัตต์นะตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง บริษัท TPT Petrochemical จำกัดมหาชนนะครับ 9.5 เมกะวัตต์จังหวัดระยอง นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าถ่านหินแม่เมาะนะการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นะครับ 2,400 เมกะวัตต์นะอยู่ที่จังหวัดลำปาง นะครับตอนที่2ของวันนี้ นะครับก็จะนะพอแค่นี้นะครับแล้วจะขึ้นตอนที่3ต่อไปครับขอบคุณครับ